สวัสดีครับอาจารย์อยู่ผมนายชัยแดงสอนนะครับ รหัส53068เอ้ย6908นะครับ ผมจะมาวิเคราะห์เรื่องบริษัท Apple นะครับ บริษัท Apple คือจะมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะครับ อย่างคอมที่เห็นอยู่นี้ครับเขาเรียกว่า iMac นะครับ ก็คือตัวผมส่วนตัวผมเองผมใช้นะครับ ก็คือแบ่งตามหมวดได้คือจะเป็นแบบ ประเภทคอมนะครับ ส่วนพวกมือถือพวกอะไรก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วน Target นะครับ ตลาดที่เป้าหลักตลาดพวกกลุ่มผู้บริโภคเป้าหมายนะครับ จะเป็นพวกนักศึกษา ไม่ก็เป็นพวกไปทำงานนะครับ เพราะว่าจะมี MacBook Mac Pro อะไรครับพกพาได้สะดวกใช้ง่ายนะครับ ก็คือ อาจจะยากหน่อยสำหรับมือใหม่นะครับ เด็กๆก็ใช้ได้นะครับ แล้วแต่การยอมรับของพ่อแม่นะครับ ส่วน P นะครับ คอมนี้ได้ออกมาแข่งกับพวกบริษัทโซนี่บริษัท Acer อะไรต่างๆ HP อะไรนี้นะครับ ซึ่งคอมตัวนี้ได้รับการตอบรับดีมากนะครับ จากต่างประเทศจนเข้ามาประเทศไทยเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ ไงก็ขอฝากไว้ด้วยครับ